สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะที่กำลังติดตามช่องเบนโอปป้าอยู่นะคะ วันนี้นะคะ เบนโอปป้าเนาะก็ไม่ได้อยู่นะคะ วันนี้เราก็เลยได้ขึ้นเวทีคนเดียวนะคะ เป็นพิธีกรคนเดียวเนาะ ก่อนอื่นนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเบนโอปป้าให้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเข้าเรื่องเลยก็คือเราจะมาลงคลิป ของฝากจากประเทศไทยนะคะ แม่ส่งมาให้จากที่บ้านเนาะ เป็นของแห้งค่ะ มาดูไปด้วยกันเลยว่ามีอะไรบ้างเนาะ อันนี้ก็แกะไปแล้วบางส่วนนะคะ เดี๋ยวมาดูข้างในนะคะว่ามีอะไรบ้างเนาะ เปิดเร็วๆเลย ส่งมาให้เยอะเลยนะคะ อันนี้เป็นตะไคร้แห้งค่ะ สะเดาแห้งค่ะ ตะไคร้แห้งเหมือนเดิม อันนี้เป็นกุนเชียงค่ะ อันนี้เป็นกระชายค่ะ กระชายตากแห้งเนาะ อันนี้คือปลาหวานค่ะ 1 กิโล อันนี้คือหนังค่ะ หนังควาย แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น มะม่วงกวนค่ะ อันนี้เป็นหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้แห้งค่ะ อันนี้คือใบยะนางค่ะ ใบยะนางตากแห้ง นี่คืออะไรเอ่ย นี่คือใบมะกรูดนะคะทุกคน ใบมะกรูด ก็ อันนี้คือปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกแห้ง 1 กิโลค่ะ ปลาหมึกแห้ง ยังไม่หมดนะคะ อันนี้ปลากิ๊โกค่ะ ปลากิ๊โก 1 กิโลเนาะ โอ้ย ของเยอะเลย ตะไคร้แห้งเหมือนกันค่ะ อันนี้จะเป็นตะไคร้แห้งเหมือนกันเนาะ ก็ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะคะ เยอะมากเลย ใครที่คิดจะมาทำงานที่ประเทศเกาหลีก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าจะอดกินค่ะ มีทุกอย่างเหมือนบ้านเรา ซื้อกินที่หมาดเกาหลี หมาดไทยก็มีนะคะ แต่ว่าราคาจะแพงหน่อย แต่ถ้าอยากประหยัดก็ให้ทางบ้านส่งมาให้ ส่งมาเยอะๆ แล้วก็เก็บไว้ได้กินนานๆนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเบนโอปป้าให้ด้วยนะคะ วันนี้จบคลิปไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย